แหมตุ้มตุ้มต่อมต่อมเหลือเกินชาวบ้านในพื้นที่บอกเมื่อไหร่จะจบกันสักที
อืม
นะพอจะดีชื่นจะดีขึ้นเอาอีกแล้วไม่ทำตามที่คุยกันไว้นี่หว่า
ค่ะ ถูกต้อง
นะแล้วล่าสุดชาวบ้านบอกว่าโอ้โหติดตามข่าวไม่รู้จะติดตามกันยังไง
อืม
ไลน์กลุ่มนี่นะส่งกันมาปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บอ่ะ
ตลอดเวลานั่นแหละอัปเดตกัน
เออ แล้วมันก็อยู่บ้านไม่ได้ก็ต้องอพยพกันอีกแล้ว
ค่ะ
ถามว่าหลายเดือนแล้วเนี่ยจะอยู่จะกินยังไงอาชีพก็ไม่ได้ทำการทำงานกันอ่ะก็ต้องมาอยู่กันแบบนี้ครับคุณผู้ชมครับอพยพคนชาราคนพิการผู้ป่วยติดเตียงไปอยู่ในที่ที่ปลอดภัยบ้างก็ไปอยู่บ้านญาติบ้างก็ไปอยู่ตามวัดตามวาบ้าง
อืม ค่ะ
นะฮะพบว่าผู้ย้ายเข้ามาส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นกลุ่มนี้แหละครับกลุ่มเปราะบาง
อืม
มีผู้ป่วยติดเตียงหนึ่งรายและส่วนใหญ่ก็เป็นผู้สูงอายุ
ค่ะ
นะซึ่งมาจากอำเภอกาบเชิงบ้างอำเภอพนมดงรักบ้าง
อืม อา
อย่างนางเยื้อนวัยห้าสิบเอ็ดปีฮะบอกว่ามาจากตำบลตาเมียง
ค่ะ
ที่ตัดสินใจพาครอบครัวอพยพมาเพราะมันไม่มั่นใจในความปลอดภัย
อืม
ประกอบกับมีแม่ป่วยติดเตียงไปอีกก็เลยกลัวว่าเดี๋ยวมันฉุกเฉินขึ้นมาเนี่ย มากันไม่ทันน่ะ
มันจะไม่ทัน เพราะว่าเมื่อวันเสาร์ที่สุรินทร์เขาก็มีเหมือนกับแบบทะเลาะกันใช่ไหมที่ปราสาทคณาอำเภอกาบเชิงนั่นแหละ
อืม อืมนี่ฟังนางเยื้อนไปละมาฟังนางกัญญาบ้าง
ค่ะ
นะวัยหกสิบปีชาวบ้านหนองจูบบอกว่าต้องอพยพมาเพราะกลัวเสียงปืนใหญ่แล้วมากลัวว่าอาจจะมีการปะทะกันได้ทุกเมื่อคนในพื้นที่เนี่ยเขารู้กันดีเขากลัวแต่คนไม่อยู่ในพื้นที่เนี่ยไม่รู้หรอกความน่ากลัวการจะนอนข่มตานอนจะหลับได้แต่ละวันแต่ละวันน่ะมันต้องยังไงกันบ้างพอเห็นพี่ทหารเขาขับรถผ่านเดินผ่านนี่มันอุ่นใจมาแวบเดียวแล้วเขาก็ไปดูที่อื่นอีกอ่ะมาที่นี่มันก็ได้ได้อุ่นใจมากขึ้นอ่ะคุณกัญญาครับเชิญนะ
อืม ค่ะ อืม
ความปลอดภัยแล้วก็ หวาดระแวงนอนไม่หลับค่ะกลัวไปหมดเพราะว่าครั้งแรกที่หนีครั้งแรกอ่ะ ลูกปืนใหญ่สี่ลูกถึงออกมาทำอะไรไม่ได้เลยมันสั่นไปหมดมันจะช็อก ทีนี้ก็ พอเริ่มชายแดน ข่าวข่าวไม่ดีก็ ออกมาดีกว่าเพราะว่าถ้าออกฉุกละหุกมันเหมือนจะช็อกอะค่ะมันมันไปไม่เป็น เสียงปืนมันมันดังมากถ้าใครไม่เคยได้ยินก็จะไม่รู้ว่ามันดังมาก ดังจน
แก้วหูจะแตกแล้ว อืม
สะเทือนถึงตับเลยแหละ ลูกปืนใหญ่ดังจริงๆ
คนไม่เคยรู้ไม่เคยอยู่ตรงนั้นไม่รู้หรอกว่ารู้สึกยังไงเขาก็บอกว่าเขาไม่มั่นใจหรอกไอ้พืชผลทางการเกษตรที่จะได้เก็บเกี่ยวเนี่ยก็ต้องหนีกันมาก่อนอะไม่อยากอยู่ละ
ถูก อืม ข้าวไง ตอนนี้เป็นฤดูเก็บเกี่ยวข้าวเลย
โอ้ เนี่ยก็ร้อนไปถึงพี่ๆทหารน่ะก็ต้องมาช่วยสร้างความอุ่นใจให้กับชาวบ้านในพื้นที่ครับอย่างที่สระแก้วเนี่ยนะฮะกองกำลังบูรพาได้นำทหารร่วมกับเจ้าหน้าที่ทหารพรานลงไปครับทั้งดูแลการเก็บเกี่ยวข้าวหอมมะลิของคุณประดิษฐ์สมคิดเจ้าของที่นากว่า
ค่ะ
ยี่ สิบห้า ไร่ ตั้งอยู่ทางทิศตะวันออกของถนนศรีเพ็ญห่างจากหลักเขตแดนที่ สี่สิบเอ็ด ไม่กี่ร้อยเมตร ทหารพร้อมกับอาวุธครบมือดูแลความปลอดภัยตลอดแนวชายแดน เพื่อให้ชาวบ้านได้ไปเก็บเกี่ยวผลผลิตทางการเกษตรกัน รถเกี่ยวข้าวเอ่ยกำลังชาวบ้านทหารเนี่ยเอาเคียวมาเกี่ยวข้าวด้วย
วางปืนสักแป๊บมาถือเคียวแทนแล้ว
โอ้ เนี่ยฮะคือชาวบ้านเขาไปร้องขอบอกว่าเนี่ยทหารจะไปเกี่ยวข้าวแต่ไม่กล้าเข้าพื้นที่จริงๆไปดูไปช่วยหน่อยได้ไหมอ่ะก็มากันอย่างเงี้ยทหารต้องจัดคิวกันมานะ
อืม ค่ะ อืม
เออมาดูแลความปลอดภัยเสร็จป๊บอ่ะไม่มีอะไรก็ช่วยเกี่ยวข้าวกันไปจะได้เสร็จไวๆ
ค่ะ
ด้านคุณประดิษฐ์ครับก็บอกว่าปีแรกนะที่เช่านาแปลงนี้แล้วก็กังวลมากว่าทหารจะไม่อนุญาตให้ไปเกี่ยวเพราะกลัวมันจะเป็นแบบเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้น
อืม ค่ะ
แต่กลัวก็เสียดายอ่ะเพราะลงทุนไปเยอะแล้วหยุดห่างจากชายแดนไม่กี่ร้อยเมตรถ้ามาคนเดียวเนี่ยก็มาได้อยู่แหละแต่ทหารจะให้เข้ามาไหมทีนี้จะชวนเพื่อนๆมาเขาก็ไม่กล้ากัน
อืม เขาก็กลัว แต่ไปจ้างรถมันก็ไม่มีรถกล้ามาหรอกตอนนี้สถานการณ์มันไม่แน่นอน
ใช่ พอทหารมาดูเท่านั้นแหละครับอ่ะคนก็เริ่มมั่นใจขึ้น
ค่ะ
คุณวราพรเจ้าของรถเกี่ยวข้าวก็บอกเอาก็ดีใจนะที่ทหารมาคุ้มครองประชาชนนะฮะเพราะอยู่บริเวณบ้านเปรยจันทร์ที่มีปัญหากันอยู่ทำให้เจ้าหน้าที่หลายฝ่ายไม่กล้าเข้าไปยังพื้นที่ตอนนี้ก็คือไปเกี่ยวข้าวมันก็ไม่ต้องกังวลละตอนนี้ก็ต้องเร่งเกี่ยวอะ
อืม ค่ะ
เร่งเกี่ยวแล้วก็ออกจากพื้นที่ไปนะฮะก็ไม่อยากสร้างสถานการณ์ให้มันเป็นแบบกังวลกันมากมายนัก
อืม
เนี่ยฮะเกี่ยวได้ตั้งแต่วันนี้จนถึงนู่นแหละครับยี่สิบพฤศจิกายนถ้าเกิดว่าเจ้าหน้าที่โอเคไม่มีเหตุการณ์ใดเปลี่ยนแปลงก็จะเกี่ยวต่อไปเจ้าไหนอยากดิวอยากจองก็รถเกี่ยวข้าวนะฮะไปใช้บริการได้ครับ
คือเจ้าหน้าที่ทหารก็ไม่ได้เกี่ยวช่วยวันเดียวนะ เขาบอกว่าเกี่ยวเป็นช่วยเป็นอาทิตย์อาทิตย์เลย แล้วจริงๆในพื้นที่นี้นะคะ
เออ
อย่างที่เราทราบกันที่จังหวัดสระแก้วจริงๆเนี่ยวันนี้จะต้องมีการประชุมกันนะ ระหว่างกัมพูชาและประเทศไทยจาก เจ บี ซี ครั้งก่อนถ้าคุณผู้ชมจำได้ที่จันทบุรีที่จะต้องลงมาปักหมุดชั่วคราวในหลักเขตไม่ว่าจะเป็นหนองจานแต่หนองยากับหนองยาแก้ว
ปักหมุดกันอืม
แต่ปรากฏว่ากัมพูชาเขาก็ส่งจดหมายบอกว่าขอเลื่อนไปสักหน่อยเลื่อนไปอีกหนึ่งวันนะคุณผู้ชมก็คือวันพรุ่งนี้แล้วก็จะมีการลงปักหมุดพร้อมกันก็คือในวันที่
เลื่อน
สิบเก้า พฤศจิกายนค่ะ